สวัสดีครับก็มาพบกันในตอนที่สองนะครับตอนกระจูดของโครงการศูนย์ศิลปาชีพบ้านเนินธัมมังนะครับก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับในเรื่องของพื้นผ้าลายปักของศูนย์ศิลปาชีพบ้านเนินธัมมังนะครับตอนนี้เรามาต่อในตอนที่สองนะครับเรื่องของกระจูดนะครับทีนี้ก็มีการแปรรูปกระจูดนะครับกระจูดนี่ก็เป็นกระจูดในธรรมชาติของป่าพลูควนเคร่งบ้านเราเองครับ มีการนำวัตถุดิบจากในพื้นที่มาจากซ่านแล้วก็ตกแต่งลวดลายนะครับเดี๋ยวกิจกรรมพันธุ์พืชด้านในนั้นตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตหนังด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มจากซ่านกระจูดไหมครับนี่
ใช่ค่ะ นี่กลุ่มตะกร้ากระจูดค่ะ
อยากให้นาช่วยแนะนำตัวสักนิดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางพรทิพย์จงไกรจักรนะคะ เป็นประธานกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกระจูดหมู่เทีย บ้านเนินธัมมังค่ะตำบลเมืองใจอยู่อำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็กลุ่มของเราก็ทำกันมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะคะก็เริ่มตั้งกลุ่ม เนื่องจากสมเด็จพระนางเจ้า สมเด็จพระพันปีหลวง ได้เสด็จมาเยี่ยมบ้านเนินธัมมังวันที่เจ็ดตุลา สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะคะทรงทราบว่าในพื้นที่ มีกระจูดมีวัตถุดิบเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีชาวบ้านที่ยังว่างงานอยู่นะคะ เลยรับสั่งให้มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ จัดตั้งกลุ่มตอนนั้นก็พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดมีสมาชิกสามสิบคนนะคะ ตอนนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบเอ็ดคนนะคะทั้งหมด ตั้งแต่พระองค์ท่านสร้างอาชีพตรงนี้ให้มากก็คือมีครูมาสอน มี การดูแลจากทหารมาดูแลกันเป็นเป็นพี่เลี้ยงสอนในทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบัญชีการเดินการตลาดนะคะ ตรงนี้พอต่อมาก็มีการ พัฒนากลุ่มก็มีหน่วยงานราชการต่างๆเข้ามานะคะ มีตั้งแต่พช รางชุน แล้วก็มีอุตสาหกรรม มาในเรื่องของ รับรอง มาตรฐานสินค้าชุมชนนะคะ ก็มี อบต มีเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดนะคะ คือมีหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือหลายๆอย่างนะคะ และก็ตอนนี้เรากลุ่มของเราก็คือดำเนินการมาได้ ประมาณสามสิบปีนะคะประมาณตั้งแต่สามเจ็ดเลย
อืมครับ
ก็ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือมีการ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ งานของเราทำซ่องอย่างก็คือหนึ่งส่งข้าวส่วนจิตรลดาในโครงการศิลปาชีพนะคะ อันนี้คือส่งปีละสองถึงสามครั้งนะคะ คือสั่งครั้งที่ละเยอะๆนะคะเป็นการสิบโลนะคะ
ครับ โอ้
แล้วก็ จะมีออเดอร์จาก งานโอท็อปที่เราขึ้นทะเบียนโอท็อปด้วยนะคะ คือเป็นงานนอกเป็นงานออเดอร์จากลูกค้า ตรงนี้ก็คือทำกันมาตลอด ไปมีการออกแบบจากลูกค้าบ้างจากเราบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะออกแบบมาจากลูกค้า บอกไปเหมือนอย่างงานตัวนี้ค่ะ อันนี้คือลูกค้าออกแบบมานะคะ จะเป็นตัวอักษรหรือแบบต่างๆนะคะ อันนี้คือ จะมีออเดอร์เยอะมากนะคะ
ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ อันนี้คือทำกัน คือเรียนกันทุกวันทุกวันนะคะสมาชิกก็คือมีงานทำตลอดนะคะ
ตอนนี้กิจกรรมของของกลุ่มนี่ครับนอกจากจักสานเปล่าแบบนี้แล้วมีทำอะไรเลยครับเนี่ย
ตอนนี้ทำหลายๆอย่างนะคะเป็น เปาเป็น อ่าตะกร้าเครื่องชายข้องชายต่างๆนะคะเป็นเป็นหมวกไปแล้วแต่ตอนนี้เป็นหมวกกันก็ไม่ไม่เยอะมากเหมือนกับกระเป๋านะคะแต่เป็นของชายกันเป็นตะกร้าใส่ผ้าพวกซาดปูนอนอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้คือสั่ง
อืม ครับ ครับ
อันนี้นะคะด้านล่างนี้จะเป็นการสร้างสร้างมาให้ดูนะคะนี่คือการขึ้นตอนการ
อ๋อด้านหลัง
การสร้างที่ว่าเริ่มต้นอันนี้คือจะเป็นไหลซ่อง
อ๋อ
ไหลซ่องถึงเมื่อก่อนนั้นจะเป็นไหลซ่องธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้พอเราไว้เป็นลาย พอเราเป็นลายเรามีการกลับลายคือสั้นให้เมื่อต่างต่างไว้นะคะจะเป็นสีน้ำเงินให้เมื่อกันต่างหมด ซึ่งก็เปิดจะขึ้นลายตัวเนี้ยค่ะอันนี้คือเป็นสีน้ำเงินของตัวสวัสดีนะคะอันนี้จะเป็นการใส่อู้ ใส่อู้กระเป๋านะคะซึ่งกระเป๋าเนียนเล็กๆเนียนเป็นกระเป๋าใส่ตัวซับอันนี้เป็นงานสร้างของเขาเหมือนกันค่ะ
อันนี้จะเป็นงานสร้างลูกค้าหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
สร้างกับ ค่ะอันนี้ที่เย็นด้านล่างนะคะที่ว่าเยอะๆนั่นคือเป็นงานสร้างออเดอร์มาเลยค่ะ ค่ะก็จะมีกระเป๋าเดี๋ยวไปจุ่มกระเป๋าก่อนก็ได้ค่ะดู
ครับ
อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่เอกสารนะคะก็คือจะออกแบบมาเป็นโครงโครงมือโครงแขนนะคะปกติเราจะใส่สับในแล้วก็จะมีกระดุมติดหรือจะมีลูกไม้โครงหรือว่ามีซิปนะคะแต่ตอนไอเนี้ยเราออกแบบให้ไม่ต้องใช้กระดุมแม่เหล็กหรือว่ากระดุมไม้เลยนะคะ
อ๋อใช่เป็นหูซอสใช่ไหมครับ
ก็คือให้ อ่าซอดเข้ามาในตัวเลยค่ะแต่กระโครงแขนแบบนี้
อ๋อครับ
หรือจะหิ้วก็ได้นะคะ
อันนี้เป็นกระกระจูดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
อันนี้กระจูดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ตัวนี้เป็นการทดลองไม้ของของลูกค้านะคะคือเขาเอาอ่าคว้าขวดพลาสติกที่เลือดชายอะค่ะมาทำเป็นเส้นในเมื่อกับเส้นกระจูดแล้วก็ให้มาสานเป็นกระเป๋านะคะแต่ว่าพอสานเฉพาะเส้นอย่างเดียวเนี่ยอ่ามันจะนืดมันจะสานไม่ไป
อื ม ครับ
แล้วก็เรากระจายผสมผสานใช้วิธีการเอากระจูดมาช่วยค่ะ
ครับ
เอากระจูดมาช่วยใส่ใส่กับเส้นพลาสติกเนี่ยทำให้สานลื่นขึ้นแล้วก็สำเร็จได้โดยดีค่ะ
อืม ครับ เดี๋ยวกล้องมาดูแขนๆนะครับอันนี้จะเป็นเส้นพลาสติกนะครับจากวัสดุที่เป็นขวดหรือว่าพลาสติกอื่นนะครับเป็นพลาสติก
ผสมยางพาราด้วยนะคะ
ยางพาราด้วยนะครับอืม สวยงามลงตัวทีเดียวเลยครับ
อันนี้เป็นของงานของลูกค้าทั้งหมดที่เขาส่งเส้นมาแล้วก็ไส้ตัวนี้ก็ลูกค้าก็ส่งมานะคะเป็นไส้โทอ่าเขาก็เหมือนกับว่าให้ กลมกลืนกับภาคใต้เหมือนกับคลายคลายลายโนราคือสีเหลืองสีเขียวอะไรแบบนี้
อ๋อครับ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระเป๋าทั่วไปนะคะนี่คือเรา ทำเพื่อจะขายติดกลุ่มนะคะคือลูกค้าเข้ามาซื้อก็คือซื้อได้เลยนะคะนี่ไม่ใช่ออเดอร์นะคะ จะมีลายไล่เหมือนแบบค่ะอันนี้จะเป็นกระเป๋าหุ้มไม้นะคะ กระเป๋าหุ้มไม้ที่ซักผ้าซักผ้าอย่างดีนะคะข้างใน จะติดกระดุม อ่า นี่เป็นหุ้มไม้นะคะ อันนี้ก็มีหลักการสร้างก็จะมีกันนะคะแต่อันนี้คือเราค่ายได้ซึ่งแต่พอของขนาดคือ คืออะไรพวกนี้ค่ะนี่ขนาด ใส่กับผ้าไทยใส่ เล็กๆกระจุมกระจิ้มนะคะให้มันใส่
ผลิตภัณฑ์ทุกใบเกิดขึ้นจากฝีมือของคนในชุมชนเองครับ
ใช่ค่ะคนในชุมชนทำทั้งหมดค่ะตัวนี้จะเป็นซองใส่เอกสารใส่ผ้าไหมนะคะตัวนี้คือเรา ส่วนใหญ่ได้ส่งข่าวส่วนจิตรลดานะคะกองศิลปาชีพนะคะอันนี้ จะเป็นงานที่เส้นเหล็กทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
งานเกรดเอเลย
อันนั้นที่เป็นงานประณีตชายตอกเหล็กส่วนใหญ่จะส่งข่าวส่วนจิตรลดาหมดเลยครับ
ค่ะก็มีใบที่ว่าเส้นเหล็ก แต่คือตัวไปก็เราคล้ายเส้นเหล็กเหมือนกันค่ะแต่ว่านี่คือพิเศษนิดนึงค่ะ สำหรับส่งผัดไส้ผ้าไหมหรือไส้เอกสาร
อืม ยากไหมครับกว่าจะเซตแต่ละใบนี่ครับใช้เวลาเวลา
ยากเหมือนกันค่ะเพราะว่าถ้าเป็นลายซ่องธรรมดาเหมือนลายโบราณอันนั้นจะไม่ยากมากแต่พอเป็นลายประดิษฐ์ลายตกแต่งไหมพวกนี้ค่ะจะขึ้นยากสักนิดนึงอันนั้นคือเราก็ต้องสอนชาวบ้านในสั้นลายไหม พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆตามแบบ
ครับนานนานไหมครับกว่าจะเซตสักหนึ่งใบเนี่ย
ใช่ไหมเลย อันนี้หนึ่งวันหนึ่งใบค่ะ
เวลาหนึ่งใบนะครับ
ค่ะวันหนึ่งใบถึงบางคนก็ใช้เวลาทั้งสองวันแต่คนธรรมชาติหรือทำยาก
ครับ ซันซี่พวกนี้เราซื้อมาหรือผลิตในชุมชนกับซันซี่จุดนี่
เซนซี่นี่เราสั่งซื้อซื้อยอมก๊อก
อ๋อ
จากกรุงเทพมานะคะแล้วกันเรามายอมในชุมชนก็คือโดยจะมีผีเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องซี่เรื่องไรนะคะยอมไอ้ตามเป๊ะของลูกค้าที่สั่งมาทุกๆงานที่มายอมมาคือสมาชิกจะมายอมที่กลุ่ม
ครับ
นะคะแล้วก็มาสร้างที่กลุ่ม
อันนี้คือเรามาร่วมกันทำที่กลุ่มนะครับนะ
ค่ะก็มีบางส่วนที่ว่าอ่าเป็นคนเฒ่าคนแก่เขาก็ขับรถมาไม่สะดวกเดินไม่ถึงแล้วเป็นไงค่ะลูกหลานมาส่งหลังที่อาทิตย์ละครั้งเพื่อจะมาส่งงานแล้วก็รับงานไปทำที่บ้าน
ครับ อ๋อคือนำงานไปทำที่บ้านได้ด้วย
ไอ้นั่นนะคือ รับงานไปทำที่บ้านได้ด้วยค่ะตามออเดอร์ที่เราสั่งไปอะค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาจากสานกระจูดนะครับซึ่งก็เรียกว่าลายคุ้มซองนะครับ
ลายร่องลาย
คือ ลายซองนะครับยกทีละซองตอกนะครับ กรองมาแก่ๆเลยนะครับ
ร่อง ยกร่อง เว้นร่องนะคะการยกร่องเว้นร่องให้รอดไปเลย เป็นลายซ่องเป็นลายโบราณที่โบมีซ่าน
อืมก็คือ
ซ่านลายไว้
คือไล่ก่อนที่นำมาเรียนรู้ที่ว่าให้
ลายพื้นต้าน
ลายพื้นฐานต้องเป็น ลายซองกลุ่มซองนี่ครับนะ
ค่ะ นี่มันเป็นลายซ่องเนี่ยมันแต่ก่อนก็จะทำซ่าน
ครับ
ซ่านตากข้าว ข้าวซ่านแล้วแต่
ครับ
ซ่าน
ตอนนี้เด็กๆในชุมชนเข้ามาเรียนรู้กันเยอะไหมครับ
ก็มีมีมีหลายคนค่ะ โรงเรียนมาเดินทำงานก็จะมี เนี่ย
ครับ
แต่ละเด็กกันมา ทำมาตั้งใจ ยา
อืม
มีรายได้
ครับ
เด็กก็ทำ
ก็คือให้เด็กๆสืบต่อต่อครับนะ ยับจะมั่วแหละครับยับจะมั่วแหละครับ
เด็กๆก็สามารถทำได้มันบางคนบางบางคน จะทำชิ้นเล็กๆบางคนก็ทำชิ้นใหญ่สามารถสร้างรายได้เล็กกัน
อืม
บางคนก็ทำเป็น พัดได้สร้างพัดได้กับอันนี้เราก็
ครับวัสดุพวกนี้นำมาจากไหนครับเนี่ย พวกตอก
อืมห้อง ห้องเราจะจ่าย กระจุดเส้นเล็กนะคะกระจุดเส้นเล็กทั้งหมดแต่เราจะตั้งให้เขาแต่เขาทอดกระจุดเนี่ยให้ขัดเฉพาะเส้นเล็กๆค่ายของอ่างว่าค่ายเรานะคะเราก็จะสร้างจุดจากปรับปรุงคนกลิ้งนะคะเราจะใช้
ครับ
คนกลิ้ง
ครับ
ไอ้ก็ขัดหมายเลย
ครับ
ขัดมังมาต้องมังกะทิโดนต้องหอยมัด จะต้องไปในที่เรา
ครับท่านั้นเดี๋ยวเราไปดู จุดรวมกระจูดอีกทีนึงครับ ครับไปเลยครับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นที่เก็บกระจูดของเรานะคะตอนนี้เราจะสร้างเฉพาะเส้นเล็กๆมานะคะแต่จริงแล้วกระจูดมันจะมี มีเส้นย่อยมีแต่เส้นย่อยเส้นกลางเส้นเล็กแต่ว่าเราวันเราใช้เส้นเล็กมากพอจะเล็กมากเราให้เขาขัดเฉพาะเส้นเล็กๆมาเลย
ครับ
เส้นใหญ่คือเราไม่ค่อยได้ใช้เส้นใหญ่จะทำเป็นซาดเป็นงานชิ้นย่อยๆซึ่งพอเราทำกระเป๋าชิ้นเล็กตรงนั้นเส้นเล็กมันจะตึงสวยงามนะคะอันนี้ก็เราก็สร้างมาทีนึงก็เป็นรอยมัดสองรอยมัด พอปีนี้ก็เราปีที่แล้วเราใช้กระจูดเยอะเราก็จะต้องไปเยอะนะคะมันจูดมันสิ
ครับ กระจูดนี่เราต้องสั่งปีต่อปีหรือว่าเราเก็บไว้ได้ครับ
เก็บไปได้เลยค่ะ
อืม
อ่าถ้าเราได้มาเยอะเราเก็บไปใช้สองปีสามปีก็ไม่ใช่อะไรนะคะคือยิ่งเยอะยิ่งดีพอเราจะใช้เวลาลูกค้าสั่งก็คือได้ใช้เร็วๆนะคะ
ครับ
ซึ่งไอ้นู่นในส่วนของการย้อมสีแต่เราย้อมเสร็จแล้วนะคะนั่นอันนี้คือที่เราบอกว่ามีสีย้อมก๊อกอันนี้คือที่ย้อมเสร็จแล้ว นะคะ
อันนั้นก็สั่งซื้อมาใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้อันคือเราย้อมเองแต่เราเก็บเรามาเก็บในห้องนี่เพื่อที่จะว่าแม่ซี่มันตกซี่มันหลอกอะค่ะ
ครับ
แม่โดนเดทแม่โดนลุ่ม
ท่านั้นเราไปดูจุดยอมเลยครับ
ค่ะได้ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะก็คือว่านี่เขาขัดตั้งมาเรียเมื่อกี้นี่คุณปาให้เป็นได้เลยก็คือว่าพอว่าซื้อมาเป็นมัดแล้วเราขัดมาเรียก็จริงแต่ต้องมาขัดเส้นในเท้าๆอันนี้ครั้งนึงนะคะคือมีเส้นใหญ่เส้นกลางเส้นเล็กอันนี้คือมาขัดอีกทีนึงนะคะ
ครับมาคัดได้เป็นทราบเกรดที่คนลาว
อ่าสามเกรดเราถึงไงเส้นเท้าๆกันนะคะเวลาเราสั้นจะได้มีความสวยงาม
ครับ แสดงว่าคุณยายตอนคัดก็ต้องมีความชำนาญ
มีความชำนาญค่ะ ขัดไอเส้นเรียบร้อยเส้นเท้ากันแล้วก็นำไป ล่างในเการีดแล้วก็มายมซี่นะคะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ซี่ธรรมชาติค่ะเป็นซี่เคมีอ่าเป็นซี่เคมีของ
ก็จะติดทนนานนะครับนะ
ใช่ค่ะซี่ยำก๊อก
อ๋อ
แต่ว่าซี่ธรรมชาติของเราก็ทำได้เหมือนกันค่ะของเราทำจากซี่จากต้นจากในพื้นที่เรามีต้นจากอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็เคยทดลองมาแล้วที่ผ่านมาคือส่งไปประกวดของ เรายิงซีริวันวารี
อ๋อครับ
นะคะคือต้มมาจากต้นจากเลยซี่ก็ออกมาสวยออกเป็นสีน้ำตาล
ครับ ครับ
อ่อนๆนะคะคือสีสวยมาก
ครับนั่นต้อง
แต่มันใช้เวลามากไอ้นู่นนั่นสองวันนู่นตัวอะไรตั้งมัด
ต้องเปิดหม้อเลยครับ เปิดอันนี้วะ
ได้
ครับ อ่า ลองเข้ามาดูแขนๆเลยครับอันนี้จะให้ซี่ได้ครับเนี่ย
อันนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะ
ซี่น้ำเงินนะครับ
อันนี้พอออเดอร์เยอะๆเราใช้สีเคมี
ครับ
อันนี้นะคะมาดูด้านนี้ก็ได้อันนั้นอันนั้นติดที่เราต้มพอต้มเสร็จแล้วต้องเป็นสีแบบนี้นะคะนี่ก็ยอมเสร็จแล้วเมื่อกี้ นี่ตักมาไว้ตรงนี้เลย นี่เป็นสีน้ำเงินค่ะ ไอ้สีสีน้ำเงินกลมมาทาซึ่งสีน้ำเงินกรมมาทานี่จะยอมยากมากต้องใช้สีผสมสองอย่างคือมีสีฟ้ากับสีอ่าน้ำเงินแล้วก็ต้มเวลานานค่ะ
ตอกนี้ก็ผ่านการรีดมาแล้วนะครับรีดล่างมาแล้ว
ป้านการรีดมาแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้จะมีรางรอบร่องลาอะไรเปล่ายอมเซ็ตตั้งแต่ลางอีกครั้งนึงค่ะ
ครับ
แล้วก็เคว้นตากลุ่มไว้
อืม
ให้ ไอแห้งดีแล้วก็เข้าไปรีดถ้าตากแดดไม่ได้นี่เส้นมันจะกรอบค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะทำเป็นสายสะพายนะคะสายสะพายของกระเป๋าเล็กใส่ตัวซับอะค่ะ อ่าเรามันจะนี่เจือเขาจะส่งมาให้ลูกค้าส่งมาให้เป็นงานของเขาแล้วก็มาตัดไอ้เขาไอ้ผีก็พันแบบนี้ค่ะจะใช้เส้นของก๊อกมาช่วยจริงๆเราจะพูกช่องข้างก็ได้แต่อันนี้เราจ่ายเป็นตะข้อเกี่ยว
ครับ
ใส่กระเป๋าหนองแดงหยิบมาอันนี้กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า เป็นสายสะพาย แต่ผสมผสานกับเส้นกก นะคะนี่เป็นสายสะพายกล่องกัน <laughs> มีกระเป๋าใส่ตัวซับใส่กระเป๋าตังค์ ด้านโน้นจะใส่ ใส่กก
ครับ
อันกำลังวัดไอ้ห้าจุดศูนย์กลางนะคะแล้วก็จอรูเข้าไป อันนี้ไส้ที่เรามาจ่ายเป็นไส้กอกสามเหลี่ยมนะคะนี่แต่เขากรีดเลยค่ะไปควันกับเครื่องอะค่ะ ไปตีกับเครื่องให้เป็นเกลียว แข็งแรงไส้นี้แข็งแรงมาก ทน นี่ค่ะที่เราใส่ใส่กุ้งเสร็จแล้วนะคะจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ต้องไปแต่งลายหรือพร้อมจำหน่ายได้เลยครับนี่
อันนี้ถ้าว่า พร้อมจำหน่ายก็จำหน่ายได้เลยค่ะแต่ว่าลูกค้าเจ้านี้สั่งบุฟาสับในอีกทีนะคะคือต้องไปต่อยอดอีกทีนะคะ
ครับแต่ถ้าว่าลูกค้าจะเอาแบบดิบๆแบบนี้ก็จำหน่ายได้เลย
ได้เลยจ่ายค่ะ
ครับลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อมาที่กลุ่มช่องทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็ติดต่อจากเบอร์โทรนะคะศูนย์แปดหกสองหกหกหนึ่งเก้าสี่แปดนะคะ ถ้าว่าเป็น Facebook ก็พรทิพย์จงไกลจากได้เลยค่ะ
Facebook เดี๋ยวนะครับ ครับก็สามารถลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กลุ่มนะครับกลุ่มกระจูดบ้านเนินธัมมังนะครับก็เปิดรับลูกค้าอยู่ทุกๆวันนะครับหรือติดต่อมาได้ตามที่เบอร์ที่แจ้งไปนั่นนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอพบกันลาวสวัสดีครับ